บุคลากรอาวุโสของตระกูลบุญนาค อดีตข้าราชการบำนาญกองสิ่งแวดล้อมกระทรวงสาธารณสุขกรรมการบริหารรุ่น หกสิบสี่ และที่ปรึกษาชุมชนวัดกัลยาณมิตร เริ่มจากท่านแรกนะครับเป็นคนดีศรีสวนรุ่น หกสิบสี่
ให้เวลาท่านเดินสักนิดหนึ่งนะครับ
คนดีศรีสวนทุกท่านทุกรุ่น นะครับ จะเดินรับเกียรติยศจาก กองเกียรติยศสีงามอารามหรูชมพูฟ้า เพื่อขึ้นรับมอบรางวัลจากท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ท่านแรกรุ่น หกสิบสี่ นายดำเนินบุญนาค บุคลากรอาวุโสของตระกูลบุญนาค อดีตข้าราชการบำนาญกองสิ่งแวดล้อมกระทรวงสาธารณสุข กรรมการบริหารรุ่น หกสิบสี่ ที่ปรึกษาชุมชนวัดกัลยาณมิตร
ท่านต่อไปครับจากรุ่น หกสิบสี่ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับร้อยตรีอุทัยใจหงส์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีกรรมการบริหารสวนกุหลาบรุ่น หกสิบสี่ ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย
ท่านต่อไปรุ่น หกสิบสี่ เช่นเดียวกันครับ พลเรือโทประสิทธิผล หอมจันทร์ ดำรงตำแหน่งสำคัญในกองทัพเรือ กรรมการบริหารสวนกุหลาบรุ่น หกสิบสี่ ศึกษาดูงานกองทัพเรือหลายประเทศ
ลำดับต่อไปนะครับจากรุ่น หกสิบแปด ครับนายดุษฎีจุลชาติ ประธานมูลนิธิสวนกุหลาบวิทยาลัยได้รับคัดเลือกเป็นพ่อตัวอย่างในวันพ่อแห่งชาติเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นระดับอุดมศึกษาจากสำนักงานเลขาธิการครุสภาศิษย์เก่าดีเด่นของสวนกุหลาบวิทยาลัยในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีในฐานะผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณดุษฎีจุลชาติ
ลำดับต่อไป รุ่น หกสิบเก้า นายบรรลือชำนาญกิจ เป็นเลขารุ่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อดีตผู้จัดการสำนักงานทิติธรรมทนายความ กรรมการกลางพรรคพลังใหม่ รองหัวหน้าพรรคพลังสังคมประชาธิปไตย รุ่นที่ หกสิบเก้า นายบรรลือชำนาญกิจ
ลำดับถัดไปครับจากรุ่น เจ็ดสิบ นายบรรจงกันตะวิรุธประธานศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยรุ่น เจ็ดสิบ ระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเอ็ด ประธานนักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปี สองพันห้าร้อยเอ็ด อดีตรองปลัดกระทรวงมหาดไทยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอยุธยาและจังหวัดปราจีนบุรี นายบรรจงกันตะวิรุธ
ลำดับถัดไป รุ่น เจ็ดสิบเอ็ด นายสุชัยเทพหัสดิน ณ อยุธยา นายกสโมสรไลออนสาทร ประธานนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติ เลขานุการคณะกรรมการราชสกุลเทพหัสดิน ตั้งทุนมูลนิธิพระดาบส ตั้งทุนมูลนิธิวัดปากน้ำภาษีเจริญ ปัจจุบันประธานบริษัทดีวาเดเวล็อปเมนต์จำกัดตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ รุ่น เจ็ดสิบเอ็ด นายสุชัยเทพหัสดิน ณ อยุธยา
ตามมาติดๆนะครับรุ่น เจ็ดสิบสอง ครับนายเจียมเสาวภาอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสมุทรปราการปัจจุบันครับท่านเป็นประธานกรรมการมูลนิธิสวนกุหลาบวิทยาลัยกรรมการตรวจสอบและประเมินผลประจำกระทรวงยุติธรรม กรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติ ขอเสียงปรบมือให้นายเจียมเสาวภา
ลำดับถัดไป รุ่น เจ็ดสิบเจ็ด นายตรีวัฒน์ทังสุบุตร กรรมการผู้จัดการบริษัทปานวงศ์จำกัดประธานรุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กรรมการกีฬาเทนนิสของราชกรีฑาสโมสร รุ่นที่ เจ็ดสิบเจ็ด นายตรีวัฒน์ทังสุบุตร
และศิษย์เก่าลำดับที่สิบในค่ำคืนนี้นะครับจากรุ่นที่เจ็ดสิบแปดครับ นายชูเกียรติวงศ์วัชราท่านออกแบบทำก่อสร้างและบริจาคเงินสมทบการก่อสร้างสระว่ายน้ำหอพักให้กับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยและสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีโดยไม่คิดมูลค่าตั้งกองทุนช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ให้กับสถานสงเคราะห์บ้านเวียงพิงจังหวัดเชียงใหม่บริจาคเงินให้กับองค์กรยูนิเซฟอย่างต่อเนื่องและได้รับเกียรติเป็นนิสิตเก่าดีเด่นคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คุณชูเกียรติวงศ์วัชรา
รุ่น เจ็ดสิบเก้า นายประสงค์วราสิน วิศวกรที่ปรึกษาบริษัทไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนซัลแทนท์ วิศวกรอาวุโสบริษัทมหาชนจำกัดชิโนไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่น ผู้จัดการโครงการสะพานพระรามสามข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา วิทยากรที่ปรึกษาบริษัทมหาชนจำกัดปรึกษาเรียลเอสเตทรุ่น เจ็ดสิบเก้า นายประสงค์วราสิน
ลำดับถัดไปครับสวนกุหลาบวิทยาลัยรุ่นที่ แปดสิบ ครับนายเกียรติพงษ์น้อยใจบุญท่านเป็นอดีตประธานกรรมการบริหารและผู้ก่อตั้งบริษัทเอกราชวิศวกรรมจำกัดมหาชนผู้ผลิตหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูงอันดับหนึ่งของประเทศไทยอดีตรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยอดีตประธานรุ่นสวนกุหลาบวิทยาลัยรุ่นที่ แปดสิบ และเป็นผู้มีอุปการะคุณดีเด่นโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นายเกียรติพงษ์น้อยใจบุญ
ลำดับถัดไป รุ่น แปดสิบเอ็ด นายสุนทร องค์นิติวัฒน์ กรรมการผู้จัดการไทยสมุทรพาณิชย์ประกันภัยกรรมการผู้จัดการบริษัทพรพัฒน์ประกันชีวิตปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาฝ่ายการเงินฝากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรรุ่น แปดสิบเอ็ด นายสุนทรองค์นิธิวัฒน์
ลำดับถัดไปครับจากรุ่น แปดสิบสอง นายฐานัน วรรณโกวิท อดีตรองประธานศาลฎีกาศาลยุติธรรมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประธานแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในศาลฎีกา สวนกุหลาบวิทยาลัยรุ่นที่ แปดสิบสอง นายฐานัน วรรณโกวิท
ลำดับต่อไป รุ่น แปดสิบสาม พลเอกชัยรัตน์ชีรพันธ์ กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ อดีตเจ้ากรมพระธรรมนูญสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ศิษย์เก่าดีเด่นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ปรึกษาประจำตัวผู้ตรวจการแผ่นดิน รุ่นที่ แปดสิบสาม พลเอกชัยรัตน์ชีรพันธ์
รุ่นที่ แปดสิบสี่ ศาสตราจารย์นายแพทย์สารเนตรไวยคกุล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์นายกแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากรุ่นที่ แปดสิบสี่ ศาสตราจารย์นายแพทย์สารเนตรไวยคกุล
คนดีศรีสวนลำดับถัดไป รุ่น แปดสิบหก ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์พันศักดิ์ลักษณะบุญส่ง ความชำนาญพิเศษการผ่าตัดหลอดเลือดหัวใจตีบและลิ้นหัวใจ แพทย์ครูแพทย์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและหัวหน้าสาขาวิชาศัลยศาสตร์และทรวงอก นายกสมาคมศัลยแพทย์ทรวงอกแห่งประเทศไทยและหัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจนกระทั่งถึงปัจจุบันรุ่น แปดสิบหก ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์พันศักดิ์ลักษณะบุญส่ง
จากรุ่น แปดสิบเจ็ด พลเอกนันทพล จำรัดโรมรัน ท่านอดีตผู้บังคับการกรมทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์ เจ้ากรมการสัตว์ทหารบก รองผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญและราชองครักษ์พิเศษ พลเอกนันทพล จำรัดโรมรัน
คนดีศรีสวนลำดับถัดไปรุ่น แปดสิบแปด นายสันพงษ์บำเพ็ญสันติ ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน เลขาธิการสมาคมกีฬายิงธนูแห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงปัจจุบัน
ลำดับที่ ยี่สิบ ศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยรุ่นที่ แปดสิบเก้า นายจักรบุญหลง ท่านเอกอัครราชทูตณกรุงออสโลประเทศนอร์เวย์ จากรุ่น แปดสิบเก้า ครับนายจักรบุญหลง
คนดีศรีสวนลำดับถัดไป จากรุ่น เก้าสิบ พลเรือโทรังสฤษดิ์สัตยานุกูล ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่ง รุ่น เก้าสิบ พลเรือโทรังสฤษดิ์สัตยานุกูล
คนดีศรีสวนจากรุ่น เก้าสิบห้า นายทรงพลสวัสดิ์ธรรม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา อดีตเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยนานกว่า สิบ ปีเคยได้รับการคัดเลือกเป็นนายอำเภอของประชาชนของอำเภอบ้านแพ้วและอำเภอควนขนุน ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติสำเภาทองจากหอการค้าไทย และศิษย์เก่าดีเด่นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นายทรงพลสวัสดิ์ธรรม
คนดีศรีสวนลำดับถัดไป รุ่น เก้าสิบหก นายมณฑลสุดประเสริฐ อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง ประธานสวนกุหลาบวิทยาลัยรุ่น เก้าสิบหก รุ่นผมรุ่นผมรุ่นผม
หายใจลึกครับ หายใจลึกครับพี่อภิชาติครับ คนดีศรีสวนจากรุ่น เก้าสิบเจ็ด ครับ นายแพทย์สุพรลอยหา เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ท่านได้รับรางวัลนายแพทย์ดีเด่นระดับประเทศ พี เอ็ม คิว เอ หมวด หก กพร รางวัลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด To be number one ปี ห้าเจ็ด รางวัลสมัชชาสุขภาพดีเด่นระดับประเทศ ปี ห้าเก้า ศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชดีเด่น สมาคมศิษย์เก่า แพทย์ศิริราช นายแพทย์สุรพรลอยหา
คนดีศรีสวนลำดับถัดไป จากรุ่น เก้าสิบแปด นายไพรัตน์มนทาพันธ์ ประธานเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายกสมาคมนักประเมินราคาอิสระไทย และอุปนายกสมาคมนักศึกษาเก่าคณะพัฒนาการเศรษฐกิจนิด้า รุ่นที่ เก้าสิบแปด นายไพรัตน์มนทาพันธ์
คนดีศรีสวนลำดับที่ ยี่สิบหก จากรุ่นที่ เก้าสิบเก้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อภิชัยวสุรัตน์ แพทย์จุฬารุ่น สามสิบเจ็ด ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์หน่วยมะเร็งนารีเวช ภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อภิชัยวสุรัตน์
คนดีศ ศรีสวนลำดับถัดไป จากรุ่นหนึ่งร้อย นายไกรสรกองฉลาด ปัจจุบันรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ข้าราชการพลเรือนดีเด่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับรางวัลครุฑทองคำจากอดีตนายกรัฐมนตรี
คนดีศรีสวนรุ่นหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับรุ่นร้อยเอ็ดนะครับ นายนาฏนาทีป้านใจ บริษัทนิกกี้สตูดิโอโปรดักชั่นจำกัดในตำแหน่งโปรดิวเซอร์และหัวหน้าฝ่ายผลิตอดีตนั้นเป็นนักฟุตบอลรุ่นเล็กรุ่นกลางปัจจุบันร่วมกับรุ่นจากกิจกรรมคุณครูที่รักพาครูเก่าไปเที่ยวตลอดเก้าปีที่ผ่านมามีส่วนร่วมกับงาน โอ เอส เค League มาโดยตลอดและร่วมกิจกรรมของโรงเรียนและสมาคมศิษย์เก่ามาโดยตลอดนายนาฏนาทีป้านใจ
คนดีศรีสวนลำดับถัดไป จากรุ่นหนึ่งร้อยสองนายพงศักดิ์ทองร่มโพ เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งชมรมศิษย์เก่าสวนกุหลาบจังหวัดชลบุรีเป็นรองประธานสวนชนสามปีเป็นประธานสวนชนสี่ปีและชมรมศิษย์เก่าสวนกุหลาบชลบุรีมอบเงินให้กับสมาคมศิษย์เก่าสวนกุหลาบหนึ่งแสนบาท นายพงศักดิ์ทองร่มโพ รุ่นที่หนึ่งร้อยสอง
ไปที่คนดีศรีสวนรุ่นที่หนึ่งร้อยสามครับนายกิติพงศ์คุ้มมั่น นายกิติพงศ์นั้นเป็นประธานรุ่นร้อยสามในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เลขานุการรุ่นร้อยสามในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับขอเสียงปรบมือให้กับนายกิติพงศ์คุ้มมั่นรุ่นร้อยสามครับ
คนดีศรีสวนลำดับถัดไป จากรุ่นหนึ่งร้อยสี่พันเอกอนุชิตรวมทานทอง รังสีแพทย์ประจำหน่วยรังสีร่วมรักษาและหลอดเลือดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ารักโรงเรียนและเพื่อนสวนกุหลาบทุกรุ่นพันเอกอนุชิตรวมทานทองจากรุ่นหนึ่งร้อยสี่
เราไปต่อที่คนดีศรีสวนจากรุ่นหนึ่งร้อยห้านาวาเอกนฤพลวิไลธัญญา นักบินกองทัพเรือปัจจุบันหัวหน้ากองปฏิบัติการทหารบินสถานีการบินการบินทหารเรือกองยุทธการและหัวหน้ากองบังคับการบินท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภา นาวาเอกนฤพลวิไลธัญญา
คนดีศรีสวนลำดับถัดไป จากรุ่นหนึ่งร้อยหกนายเอกอนันต์คมสัน กรรมการผู้จัดการบริษัทจำกัดสินอนันต์ปิโตรเลียม รองประธานหอการค้าจังหวัดนนทบุรีประธานชมรมผู้ค้าน้ำมันจังหวัดนนทบุรีอดีตประธานรุ่นหนึ่งร้อยหกนายเอกอนันต์คมสัน
คนดีศรีสวนรุ่นหนึ่งร้อยเจ็ด นายสราวุธภาชนะซิปขอไปครับภาชนะทิพย์ เป็นตัวแทนรุ่นหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับในการจัดการแข่งขัน ฟุตบอลกระชับมิตรมอบอุปกรณ์การเรียนให้กับโรงเรียนต่างๆในชนบทเอื้อเฟื้อสถานที่พักอาหารและสนามฝึกซ้อมเป็นสถานที่เก็บตัวนักฟุตบอลรุ่นอายุ สิบสี่ ปีที่หัวหินสนับสนุนกิจกรรมของสมาคมศิษย์เก่าและโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ นายสราวุธภาชนะทิพย์
คนดีศรีสวนลำดับถัดไป จากรุ่นหนึ่งร้อยแปดนายธานินประเสริฐวณิช เหรัญญิกรุ่นหนึ่งร้อยแปดจนกระทั่งถึงปัจจุบันเป็นตัวแทนรุ่นช่วยงานชมรมครูเก่าเป็นตัวแทนรุ่นดูแลงานศพพ่อแม่เพื่อนในรุ่นเจ้าของร้านที่นอนพงพาณิชย์สี่แยกบ้านแขกรุ่นหนึ่งร้อยแปดนายธานินประเสริฐวณิช
ไปต่อที่คนดีศรีสวนจากรุ่นหนึ่งร้อยเก้านะครับนายวัชรพงศ์ภูวิจิตรสุวรรณ ได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระบุรีและได้รับเลือกตั้งให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระบุรีอีกรอบนะครับระหว่างโอ้หลายหลายรอบมากนะครับคุณวัชรพงศ์ภูวิจิตรสุวรรณ
คนดีศรีสวนลำดับถัดไป จากรุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ด พันโทวัชรกรอันทคำภู ปัจจุบันเป็นโค้ชสโมสรฟุตบอลอาร์มี่ยูไนเต็ดอดีตแชมป์ฟุตบอลกรมพละประเภทกปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รองแชมป์จตุรมิตรแชมป์ฟุตบอลแกรนด์สปอร์ตครับและผู้ช่วยโค้ชฟุตบอลจตุรมิตรพันโทวัชรกรอันทกำภูจากรุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
คนดีศรีสวนรุ่นหนึ่งร้อยสิบสองนายมานพพิพัฒน์บุญเสริม กรรมการผู้จัดการบริษัท Thumbs Up Marketing ประเทศไทยจำกัดกรรมการจัดงานสวนกุหลาบมินิมาราธอนกรรมการจัดงานมุทิตาจิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายมานพพิพัฒน์บุญเสริมรุ่นหนึ่งร้อยสิบสอง
และลำดับถัดไป เป็นคนดีศรีสวนจากรุ่นหนึ่งร้อยสิบสาม นายพงษ์พันธ์ยอดเมืองเจริญ อดีตประธานรุ่นหนึ่งร้อยสิบสามและประธานจัดงานมุทิตาจิต สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โฆษกกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงพาณิชย์ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายพงษ์พันธ์ยอดเมืองเจริญจากรุ่นหนึ่งร้อยสิบสาม
ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับคนดีศรีสวนทั้ง สามสิบเก้า ท่านบนเวทีในค่ำคืนนี้ ลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นการ ร่วมกันถ่ายรูปหมู่นะครับโดยมีท่าน องคมนตรีนะครับรวมถึงท่านนายกสมาคมศิษย์เก่าได้ร่วมถ่ายรูปหมู่กับเราด้วยครับ
กับพร้อมกับคนดีศรีสวนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กลางกำลังใจและความชื่นชมจากคณะครูนะครับที่มาร่วมให้กำลังใจและแสดงความชื่นชมนะครับกับลูกศิษย์ที่เดินทางมาถึงวันนี้วันแห่งคนดีศรีสวนในงานปีนาบรรดาเรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปี
เป็นค่ำคืนแห่งความภาคภูมิใจนะครับ ปีหน้าจะเป็นใครนั้นต้องติดตามกันให้ดีนะครับ
ครับเพราะคนดีศรีสวนก็จะมีอยู่ทุกปีอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเคียงคู่ไปกับสวนกุหลาบวิทยาลัยตลอดกาลนาน
ครับ ครับและปีหน้าจะมีเพิ่มอีกหนึ่งท่านนะครับจากรุ่นหนึ่งร้อยสิบสี่
นะครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะเพิ่มขึ้นทุกๆปีปีละหนึ่งท่านหนึ่งท่านนะครับ
ครับและปีนี้รุ่นพี่ใหญ่สุดเลยที่มาร่วมงานคือรุ่นหกสิบสี่
ครับ หกสิบสี่
ขอพวกเราชาวสวนกุหลาบปรบมือดังๆให้กับพี่ๆรุ่น หกสิบสี่ ครับ จากรุ่น หกสิบสี่ ถึงรุ่น หนึ่งร้อยสิบสาม
สิบสาม นะครับและในโอกาสนี้ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีและประธานมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติมอบรางวัลคนดีศรีสวนและร่วมถ่ายภาพกับพวกเรานะครับขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับ
ครับนี่คือภาพแห่งความปิตินะครับระหว่างครูกับศิษย์และพี่น้องสวนกุหลาบทุกทุกรุ่น
ครับ
นะครับ
อ่า